สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพามา ที่วัดที่ญี่ปุ่นนะครับ เราก็จะมาขอพรไหว้พระที่นี่กัน นี่ก็จะเป็นพระโพธิสัตว์ครับ เดินไปตามทางนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น สุสานนะครับ นี่ครับทางเข้า มือพระโพธิสัตว์ บรรยากาศนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อ พระใหญ่นะครับองค์สีเขียว ผมว่าผมรู้จุดประสงค์ที่ มีพระองค์นี้อยู่แหละ รู้สึกว่า ทำไมต้องมีพระ หลวงพ่อโตอยู่แถวนี้นะครับคือสถานที่แห่งนี้รู้สึก ขนลุกบอกไม่ถูกทางเดินขึ้นวัดนะครับ เป็นข้างหน้าจะเป็นป่าไผ่ เราเดินขึ้นมาบนวัดนะครับ นี่นะครับ มีธูปเทียนให้เราจุดนะครับที่นี่ เราก็จะจุด เทียนก่อนนะครับ ทางเดินออกจากวัดโทคันจินะครับถ้า เรียกผิดขออภัยด้วย นะครับ ก็ วัดแห่งนี้เดี๋ยวเราออกไปนะเดี๋ยวเรา ว่ากันต่อ อีกาตัวเบลอเลย เนี่ยเราออก ทางออกหน้าวัด จะสังเกตได้ว่าที่วัดแห่งนี้นะครับจะมี สายสุสานค่อนข้างเยอะมาก นะครับแล้วก็ จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กที่อยู่ที่นี่ด้วย ครับ ตอนนี้คืออยากจะบอกว่า ขนลุกทั้งตัว รีบออกก่อนดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ ถนนใหญ่แล้วด้านหลังก็จะเป็นวัดนะครับ ก็ บอกได้เลยว่าวัดนี้ไม่ธรรมดาแล้วก็รู้สึกตั้งแต่ตอนแรกที่เข้าไปครับสองข้างทางนี่ จะเป็นสุสาน นะครับ แล้วก็จะมีองค์พระใหญ่นะครับเอาจริงๆคือที่สัมผัสได้คือมีแต่พลังงานที่ไม่ดี ก็ไม่แปลกใจครับที่ทำไมเขาถึงมีองค์พระใหญ่ประดิษฐานอยู่ณที่นี้นะครับ ระหว่างทางเดินเข้ามาเนี่ยรู้สึกมีพลังงานบางอย่างครับที่มันกระทบกับเราแล้วทำให้รู้สึก ถึงมีแต่ความหมองหม่นมีแต่ความอะไรอาวรณ์อยู่ที่นี่เต็มไปหมดเลย ถ้าไม่มีองค์พระ ใหญ่ท่านอยู่ที่อยู่ที่นี่ครับ ผม คิดว่าน่ากลัวน่ากลัวมาก แล้วก็จะมีจุดหนึ่งนะครับก็มี ตุ๊กตาเด็กแล้วเขาก็ไหว้พวกขนม อยู่เป็นไปได้ก็ผู้คนที่อยู่ที่นี่อีกมากมาย แล้วก็ เด็กน้องๆนะครับ ก็ไม่ต้องตามกลับนะครับ ก็อยู่ที่นี่ นะครับถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะทำบุญกลับไปให้ นะครับ ทุกคนโอเค อันนี้ขอบายไปก่อนครับ สวัสดีครับ